เราอยู่ช่วงเกมไรหว่านะฮะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันวันนี้จะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวไปดู เรามาเล่นเกมปิดหูทายปากจะเป็นไงไปดู เดี๋ยวเริ่มที่คนแรกก่อนเลย เดี๋ยวเรามาดูคำแรกดีกว่าคำแรกจะเป็นอะไรไปดู คำแรก ไปดูกัน โอเคคำแรกครับ
รองเท้าสตั๊ด รองเท้าสตั๊ด
ก็
เฮ้ย
3 2 1
รองเท้าสตั๊ด
รอ3 2 1
รองเท้าสตัง รองเท้าสตั๊ด
พูดกับกล้องฮะ
รองเท้าสตั๊ดทุกคนหนูได้ยินเป็นรองเท้าแนวตั้ง
ทุกคนว่ายังไงถูกไหมคำที่พุทธาตอบ
รองเท้าสตั๊ด
รองเท้าสตั๊ดรองเท้าสตั๊ด
เดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปเลยนะฮะคำต่อไปคำที่สอง โอเค
โทรศัพท์ โทรศัพท์
โทรศัพท์ โทลาศัพท์
อ๋อ
โทรศัพท์โทรศัพท์
คำนี้ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
คำที่เห็นเมื่อกี้คำว่าอะไร
ไม่ได้ยินเลยอ่านปากเอาออกอย่างเดียว
เห็นเป็นคำว่าอะไร
เคสโทรศัพท์
<laughs> คำตอบคือ
โทรศัพท์
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปเลยนะครับคำต่อไปเป็นอะไร โอเคคำต่อไปฮะมาเลยเริ่มที่คนแรกกันก่อนเลย อ๋อ
อาป๋า อาป๋า
ไม่มองปากน้อง
ไม่งงอยู่น้องพูดอะไรอะ คืออะไรอ่ะ
คนต่อไปเลย
ผมรู้ละคำว่าอะไร
โอเคอยู่เลย
อา ลาชา
ใช่เหรอ
อ๋อคำตอบที่ทัดได้มาเมื่อกี้คือคำตอบว่า
นาคา ใช่เหรอ
น้องดีที่คำแรกคือ
หมา
น้องพุทธา
อาป๋า
เมื่อกี้
ราชา
กลายเป็นนาคา
โอเค คำว่านาคานะครับผิดนะฮะ
หมา
ถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้นะสนุกคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะถ้าชอบคลิปแบบนี้เนาะให้มินิมอลทำนะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วเจอกันจ้า
ในมินิมอล